ตกเยอะอยู่นะ ถ้าเป็นแบบขุ่นๆขนาดเนี้ย ลมมาแล้ว
กลับรถ
ไม่กลับ
คำนวณใหม่
พี่ตั้งกลับบ้านไว้เตี๋ย
ตั้งกลับบ้านเรา ฝนตกเหรอ
ตกเยอะกำลังเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาโดดแล้วกำลังตก ตรงนี้ตกนานแล้ว เรายังไม่ถึงแยกไฟแดง นึกว่าตกอยู่ทางนนหันนะที่แท้ตกอยู่ในชุมแพนี่เอง อันนี้โซนตำบลไชยสอหรือเปล่าตรงนี้
โอ้
ตกเยอะด้วยนะ ดีนะงานพี่เขาน่ะเริ่มจะมีฝนแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้วนะฝนนะ
บ้านก็ไม่ตกว่า
จะไปทางสายภูเขียวอะฝนนะ ตกแล้วในหมู่บ้านกันรีวิวก็ตกแล้วนะมืดแล้ว
ไม่ได้ถามเรื่องฝนตกว่า
แล้วเราถามมันสองรอบแล้วเดี๋ยวไปกันแล้ว อู้น้ำแสดงว่าตกแรง เพราะเพนดูว่ามันขุ่นมาก